กลับมาช่วงสุดท้ายของ Motoring ONAIR นะคะในช่วงของ Motoring Update กันนะคะเราจะมาอัปเดตข่าวสารวันนี้เป็นเรื่องราวของ Ferrari นะคะโดยทางด้านของ Cavallino Motor นะคะก็เปิดตัว Ferrari 488 GTB นะคะซึ่ง Cavallino Motor ผู้นำเข้าอย่างเป็นทางการของ Ferrari ในไทยค่ะก็เปิดตัวที่อาคารไปรษณีย์กลางบางรักกรุงเทพนะคะปรากฏตัวเป็นครั้งแรกต่อสื่อมวลชน แล้วก็ลูกค้าของ Ferrari ในประเทศไทยค่ะหลังจากที่มีการเปิดตัวในงานมอเตอร์โชว์นานาชาติที่กรุงเจนีวาในเดือนมีนาคมนะคะ Ferrari 488 GTB ได้กำหนดมาตรฐานใหม่สำหรับรถสปอร์ตหลังจาก 40 ปีนับตั้งแต่การเปิดตัวรถรุ่นอันเป็นเอกลักษณ์ของ Ferrari ก็คือ Ferrari 308 ซึ่งเป็นครั้งแรกของเครื่องยนต์ขนาด 8 สูบเบอร์ลิเนต้านะคะวางเครื่องกลางด้านหลัง แล้วก็ทางด้านของบัดนี้รถยนต์ Ferrari 488 GTB ก็ได้สร้างบทใหม่ในประวัติศาสตร์ของรถยนต์ด้วยชิ้นงานแห่งสถาปัตยกรรมที่โดดเด่นอีกครั้งหนึ่ง ส่วนในช่วงนี้นะคะเรามีเสียงของคุณนันทมาลีพิรมพับดีค่ะกรรมการผู้จัดการของ Cavallino Motor นะคะก็ได้พูดถึง ตัวนี้ว่าเป็นอย่างไรค่ะไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ
ถ้า 488 GTB ก็เป็นรุ่นที่ เรียกว่า popular ที่สุดนะคะของ Ferrari เพราะว่าเป็นเครื่องวางกลางนะคะ แล้วก็ขับเป็นมีประสิทธิภาพที่ขับ ในเวลาที่ดีที่สุดบนสนามแข่งนะคะ แต่ว่าสามารถขับสบายใส่ถุงกอล์ฟได้นะคะ เห็นเป็น2 seat ดูเป็นรุ่นสปอร์ตแต่สามารถใส่ถุงกอล์ฟได้ แล้วก็ข้างหน้าเนี่ยที่เป็นเก็บ luggage เนี่ยก็สามารถเก็บ สัมภาระ ได้ หลายชิ้นนะคะ ก็เป็นการพัฒนาไม่ใช่แค่เครื่องยนต์ที่มี aerodynamics มีความแรงไปจนถึง 670 แรงม้านะคะ ไม่ใช่แค่นั้นไม่ใช่ความแรงและเร็ว แต่ว่าเป็นความที่ใช้ได้ในชีวิตประจำวัน หลาย ๆ ท่านที่ซื้อรุ่นก่อนไป อย่างเช่นรุ่น 458 ใช้ไปทำงานนะคะ ด้วยก็เป็นฟังก์ชันที่คิดว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าค่ะ แต่แล้วรุ่นนี้ก็ได้การตอบรับที่ดีมากในประเทศไทย เพราะว่ามีการจับจองมาตั้งแต่ ก่อนที่จะเห็นรูปเลยนะคะ ก็เป็นแฟนพันธุ์แท้ของ Ferrari เชื่อมั่นในแบรนด์มากว่าจะรุ่นไหน Ferrari ออกมาก็ทำได้ดีมากนะคะ ไม่ผิดหวังแล้วก็ไม่ผิดหวังจริง ๆ ค่ะ ก็ตอนนี้ก็คือ ราคาก็คือ 600,000 ยูโร ถ้าณวันนี้ถ้าใช้ ถ้าเป็น rate 40 บาทต่อ 1 ยูโรก็เป็นเท่ากับ 24 ล้านบาทค่ะ เป็นราคาเริ่มต้นที่ลูกค้า สามารถ customize รถได้ เพราะว่า Ferrari เนี่ยจะเป็นรถที่ จะเป็นเรียกว่า made to order ลูกค้าก็จะมาจองแล้วก็มา เลือก option ของรถเองนะคะ เราก็จะทาง Ferrari ก็จะสร้างรถ ของท่านให้เป็นในรถคันหรือในสีหรือใน option ที่ท่านต้องการค่ะ
ก็น่าสนใจเลยทีเดียวนะคะมาแรง 488 GTB
ก็มาแทน 458 458 อิตาเลียก็มาเร็วไปเร็ว
ก็ ค่ะ ส่วนใหญ่ก็ คนที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ Ferrari เขาก็จองกันไว้ล่วงหน้าแล้วล่ะค่ะคุณโก้
ใช่ใช่ก็ถือเป็นตัวบล็อก
นะคะ
V8 ที่มันขับสบายหน่อยครับครับ บางคนจะใช้เป็น daily use มันก็เกินไปแต่ว่าก็ใช้ได้บ่อยหน่อยสบาย ขับขี่ได้จริง
ขับง่ายขับได้จริงหน่อย
หน่อย ถ้าเทียบกับพวก V12 อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ครับ
มาอีกเรื่องหนึ่งที่รู้สึกมาดู ห่างเรื่องกันเมื่อกี้เรา
ยังไง
Ferrari นี่เราจะไป MG
เออให้เขาก็หรูหรารถเขาคันล้านกว่านะ MG6 นี่คันล้านกว่านะ
ก็ใช่ ก็ใช่ก็ใช
เออ่คุณมีอะไรเขาเปล่า
ก็ ฮะไม่มี
มีอะไรคะ MG ไหม
ดิฉันก็ชื่นชอบ
เออ คุณชอบ
นะ MG3 นี่ก็ชอบนะเห็นขายดี
อ่าอ่า
นะแต่ว่า
เขาทำอะไรเขาทำอะไร
คราวนี้เนี่ยเขาเปิดศูนย์ MG Driving Experience Center นะคะสร้างประสบการณ์พิเศษกับรถยนต์ MG ก็เขาไป ทำตรงบริเวณลานจอดรถด้านหลังของห้างซีคอนสแควร์พื้นที่ 17,500 ตารางเมตรนะคะก็จะมี ส่วนอาคารสำนักงานที่ใช้เป็นห้องรับรองมีห้องประชุมมีลานทดสอบรถขนาดใหญ่นะคะ เขาบอกว่ารูปแบบการใช้งานในภาคสนามได้รับการออกแบบโดยทีมไบรท์ผู้เชี่ยวชาญด้านการทดสอบสมรรถนะรถยนต์ของ MG ในประเทศอังกฤษสนามทดสอบนี้เนี่ยก็มีพื้นที่ทดสอบสมรรถนะต่างๆด้วยนะคะโดยศูนย์ MG Driving Experience นะคะมิสเตอร์วูฮวนกรรมการผู้จัดการบริษัท SAIC Motor CP จำกัดเนี่ยนะคะบอกว่าเป็นอีกหนึ่งความตั้งใจของ MG ที่อยากจะสร้างประสบการณ์ในการขับขี่ที่ดีที่สุดให้แก่ลูกค้าและตอกย้ำเจตนารมณ์ในการส่งเสริมความปลอดภัยบนท้องถนนเปิดโอกาสให้ลูกค้าและผู้สนใจได้รู้จักและได้ใช้เทคโนโลยีของรถให้เป็นนะคะคือวิธีการที่ดีที่ทำให้ลูกค้ามีความมั่นใจและรู้สึกสนุกในการขับขี่รถยนต์ MG และก็จะได้มีประสบการณ์ที่ดีทำให้แบรนด์ MG อยู่ในใจและได้รับความสนใจอย่างแท้จริงก็เลยลงทุนทุ่มทุนไปกว่า 10 ล้านบาทในการพัฒนาศูนย์แห่งนี้ให้ลูกค้าเนี่ยได้ฝึกขับขี่อย่างเข้มข้นนะคะในสนามที่จัดเตรียมเอาไว้นะคะเมื่อผ่านการฝึกแล้วก็สามารถขับขี่รถยนต์ได้อย่างปลอดภัยทุกสถานการณ์ลดอุบัติเหตุบนท้องถนนก็เลยมุ่งหวังจะให้ศูนย์นี้เนี่ยได้ถ่ายทอดความรู้ให้กับลูกค้าและประชาชนทั่วไปได้ ไม่น้อยกว่า 2,000 คนภายใน 1 ปีนะคะ หลักสูตรการขับขี่ปลอดภัยลูกค้าจะได้ฝึกภาคสนาม เพื่อให้มีโอกาสในการทดสอบรถยนต์ MG ในทุกด้านนะคะ มีทักษะในการเบรก ควบคุมรถเมื่อขับขี่แบบสลาลมด้วยความเร็วต่ำความเร็วสูงเข้าโค้งอย่างปลอดภัย เปลี่ยนเลนฉุกเฉินเพื่อเลี่ยงอุบัติเหตุ การใช้และควบคุมระบบเบรก ABS เบรกอย่างปลอดภัยนะคะ โดยใช้ระยะทางสิ้นสุดในระดับความเร็ว 60-80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง <coughs> ซึ่งเป็นความเร็วที่มักจะเกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์ค่อนข้างสูง ผ่านการอบรมแล้วก็จะได้รับใบประกาศนียบัตรรับรองจากศูนย์อีกด้วยนะคะ
ก็แน่ๆล่ะใครซื้อรถ MG ไป ก็จะได้แพ็กเกจไปเรียนไปลองขับที่
ค่ะ
ลานซีคอนสแควร์เนี่ย
ใช่แล้ว
คือเดิมเนี่ยตอนจะเปิดตัวรถก่อนเปิดตัวรถ MG ชอบชวนไปขับที่สนามเนี่ยก็คือจริงๆมันเป็นลานจอดรถนั่นแหละ
ค่ะ
แต่เขาจำลองวางกลรวยว่าให้ลองขับดูได้สงสัยทำไปทำมาติดใจ
ก็เลยเปิดเป็นศูนย์ไปเลย
เปิดเป็นศูนย์ ให้ลูกค้าหรือคนที่สนใจหรือกลุ่มเป้าหมายที่มุ่งหวังเนี่ยมาลองขับ
ค่ะ ก็มาลองขับที่นี่ได้เลย
สมรรถนะดูหรือว่าเรียนรู้เรื่องการขับขี่อย่างปลอดภัยเพิ่มทักษะก็ถือเป็นเรื่องดีมากๆที่ค่ายรถยนต์ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัย
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะเปิดให้บริการจันทร์ถึงศุกร์นะคะ 8 โมงถึง 17 นาฬิกา 5 โมงเย็นนะคะสนใจสอบถามได้นะคะ 095 368 8600 ฉันนำมาฝากกัน
เดี๋ยวส่งคุณ ไปเรียนหน่อย
ฉันก็ขับรถดี
ดีไหม นะมันจะมีทักษะเพิ่มเติม
อ๋อเบื่อเบรกฉุกเฉินอะไรเงี้ยใช่ไหม
ชายิ่งท้องยิ่งไส้อยู่ต้องระวัง
ขอบคุณนะคะคุณ อ่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราจะไป ตีรันฟันแทงกันต่อนะคะหลังจากจบรายการค่ะแต่ว่าวันนี้เวลาของรายการ Motoring ONAIR หมดลงแล้วนะคะอย่าลืมกลับมาจะเจอกันได้ใหม่นะคะในวันเสาร์หน้าสำหรับวันนี้เราสองคนพร้อมทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ